INKEE BENBOX กล่อง Transmitter ส่งสัญญาณภาพและวิดีโอสามารถใช้งานได้ในทุกแพลตฟอร์ม สวัสดีครับผมก๊อตนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับผม INKEE BENBOX นั่นเองนะครับผมซึ่งกล่องนี้นะครับผมก็เป็นกล่อง Video Transmitter นั่นเองนะครับผมก็ถ้าพูดง่ายๆ หรือว่าเข้าใจง่ายนะผมก็คือกล่องที่สามารถส่งสัญญาณนะภาพแล้วก็วิดีโอนะครับผมใช้งานแบบไร้สาย ผ่านเครื่องส่งสัญญาณแบบ Wifi นั่นเองนะครับผม
Okay.
ซึ่งก็ใช้งานได้นะผมกับทุกแพลตฟอร์ม ทุกแพลตฟอร์มนี้ก็มีตั้งแต่ MacBook นะครับผมแล้วก็โน้ตบุ๊กที่เป็นระบบ Windows นั่นเองนะครับผมแล้วก็สมาร์ทโฟนนะทั้ง Android แล้วก็ iOS นั่นเองนะครับผมซึ่งคุณสามารถใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันของเขาได้เลยนั่นเองนะครับผม
Okay.
โอเคนะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมารีวิวแล้วก็แกะกล่อง INKEE BENBOX ตัวนี้ด้วยนะผมว่าข้างในเนี่ยเขามีอะไรมาให้บ้างนั่นเองนะผม INKEE BENBOX ตัวนี้นะครับผมก็ถ้าพูดถึงสเปคเขานะครับก็จะรองรับนะฮะ Wifi ก็คือตัวเขาสามารถปล่อย Wifi นั่นเองนะครับผมก็ 5.8G นั่นเองนะครับผมแล้วก็ปล่อยสัญญาณบลูทูธนะครับผม 2.4G นั่นเองนะครับผมแล้วก็สามารถใช้งานนะได้ไกลนะผมสูงสุดนะประมาณ 100 เมตรนั่นเองนะครับผมโดยที่ไม่มีสิ่งกีดขวางนั่นเองนะครับผมหรือว่าสัญญาณรบกวนนะครับผมก็ถ้าใช้งานจริงๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 25 เมตรนะครับผม10ถึง25 เมตรนั่นเองนะครับผมที่ไม่มีสิ่งกีดขวางครับแล้วก็แบตเตอรี่ 1 ก้อนนะผมของเขาอ่ะสามารถใช้งานได้นานถึงประมาณ 3 ชั่วโมงนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยเขาใช้งานได้ 3 ชั่วโมงนะแบตเตอรี่อันนี้ความจุอยู่ที่ 2,500 มิลลิแอมนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวกล่องนะครับผมก็ผลิตมาจากอลูมิเนียมอลลอยนะแล้วก็อีกอย่างนึงใครที่แบบไปท่องเที่ยวหน้าหนาวอะไรเงี้ยหรือว่าไปประเทศที่มีอากาศหนาวจัดนะครับผมกล่องตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้ในอุณหภูมิที่ลบ 10 องศาแล้วก็ถึงลบ 40 องศาเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะกล่องตัวนี้เล็กนะครับผมกระทัดรัดพกพาไปไหนก็ได้แล้วก็สะดวกด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็เวลาเราใช้งานเราเหมือนแบบยกจอมอนิเตอร์นะครับผมไปไว้ในแพลตฟอร์มที่เราใช้งานนั่นเองครับผมไม่ว่าจะเป็นมือถือเอยที่ผมบอกไปนะคอมพิวเตอร์เอย MacBook เอยอะไรเงี้ยครับหรือว่า iPad เอยคุณก็สามารถทำงานร่วมกับกล่องตัวนี้ได้นั่นเองนะครับผม
Okay.
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากล่องตัวนี้นะครับผมถ้าเรา unbox เนี่ยปุ๊บแกะกล่องออกมาแล้วจะมีอะไรมาให้บ้างนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยก็มาพูดถึงหน้าตากล่องกันก่อนนะหน้าตากล่อง BENBOX ของเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็จะมีบอกนะครับผมว่าเป็นชื่อรุ่น BENBOX นั่นเองนะครับผมแล้วก็หน้าตากล่องจะเป็นอย่างนี้แล้วก็เขาก็จะบอกข้างล่างไว้นะครับผม 5.8G Wireless นะครับผม Video Transmitter นั่นเองนะครับแล้วก็นี่ฮะถ้าเป็นของแท้นะผมต้องมีโลโก้ WTI นะถ้าเป็นของแท้นั่นเองนะครับด้านข้างก็จะบอกว่ากล่อง BENBOX มีอะไรมาให้บ้างนะครับอยู่ในนี้แล้วก็มีสามารถเข้าไปดูเว็บไซต์ได้นั่นเองครับผมโดยโค้ดตรงนี้เนาะแล้วก็ข้างหลังครับพวกสเปคนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรื่องสเปคเดี๋ยวเราจะพูดไว้ท้ายๆนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันก่อน โอเคนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็ได้แกะกล่องนะครับผม BENBOX ออกมาแล้วนั่นเองครับผมซึ่งนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดนั่นเองครับผมที่เขามีมาให้นั่นเองนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับผมที่เราจะต้องพูดถึงนั่นก็คือตัวกล่อง BENBOX นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะฮะกล่อง BENBOX แบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็มีสายนะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่กันก่อนนะฮะอันนี้ครับเขาก็จะเขียนไว้นะครับผมเป็นสายของ Panasonic ที่สามารถใช้งานกับ Panasonic ได้นะก็คือเป็นสายที่เอาไว้ควบคุมพวกตัว Multi Function ในการควบคุมกล้องนั่นเองนะครับผมนี่นะครับของ Panasonic ก็จะเป็นแบบนี้ อย่างแรก อย่างที่2นะครับผมก็เป็น mini USB นั่นเองนะครับผมแบบนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะมีแบบของทาง Canon ที่เป็นกล้องแบบ DSLR หรือว่ากล้องตัวไหนที่ใช้เป็นสายแบบ mini USB นั่นเองนะครับผมเขาก็มีมาให้ แล้วก็อย่างที่3นะครับสายที่3ก็จะเป็น Sony นั่นเองนะครับผมนี่ Sony เขาก็จะเขียนไว้เลยบอกไว้ว่าใช้กับอะไรนะครับผมอันนี้เป็นของ Sony นั่นเองนะครับผมแล้วก็สายที่4นะครับผมก็เป็น Micro USB นั่นเองนะครับผมสำหรับกล้องที่ใช้ Micro USB นะฮะแล้วก็สายสุดท้ายนะครับผมนี่เป็น Type C ก็สายนี้นะผมก็เอาไว้ชาร์จแบตกับตัวกล่องนั่นเองนะครับ พูดถึงสายกันเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วก็นี่นะครับผมเขาก็จะมี คู่มือนั่นเองนะครับผมคู่มือที่เขาแถมมาให้นะครับก็เป็นภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษ เดี๋ยวให้ดูข้างบนนะนี่แบบนี้ครับก็สามารถที่จะศึกษาจากคู่มือได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็นี่ครับก็จะเป็น QR code เพื่อลงทะเบียนรับประกันนั่นเองครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัว body ของกล่อง BENBOX ตัวนี้กันก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู body เขานะฮะผลิตมาจากอลูมิเนียมอลลอยนั่นเองนะแล้วก็ช่องต่อต่างๆนะครับผมก็จะมีช่อง HDMI input นะครับผมก็คือส่งสัญญาณภาพจากกล้องเนี่ยเข้าตัวกล่องนั่นเองครับผมแล้วก็ช่อง Type C Type C ตัวนี้เอาไว้เป็นที่ชาร์จแบตนั่นเองนะครับผม แล้วก็ ช่อง USB นั่นเองนะครับผมก็เอาไว้เสียบในส่วนของสายพวกนี้นะครับผมที่เป็นสายในการใช้งานควบคุมกล้องนั่นเองครับผมข้างล่างนะครับผมของตัวกล่องเนี่ยเขาก็จะมี shock mount นะครับผมเพื่อนำไปต่อกับ hot shoe หัวกล้องได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีช่องรูน็อตมาตรฐานนะครับผมซึ่งสามารถนำไปต่อกับพวกขาตั้งที่มีน็อตมาตรฐานแบบนี้ได้นะฮะแล้วก็ข้างบนนะครับผมก็จะมีปุ่มนะครับผม off on นั่นเองนะครับผมถ้าเรากด 1 ครั้งนะกด 1 ครั้งปุ๊บก็เป็นการเช็คสถานะของแบตเตอรี่นั่นเองนะครับผมว่ามีกี่ขีดอันนี้เขาก็จะมีแบตเตอรี่ทั้งหมด 4 ขีดด้วยกันนะครับแล้วก็เวลาเราจะใช้งานนะครับผมหรือว่าเวลาเปิดเนี่ยเราต้องกด double click ก็คือ 2 ครั้งนะครับผมย้ำๆนะ2 ครั้งไว้นั่นเองนะครับผมแล้วไฟเขาจะไล่ก็คือเป็นการเปิดการใช้งานของกล่องตัวนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็สัญญาณ Wifi ก็จะติดเป็นสีฟ้าแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็จะดับไป อันนี้ก็คือเป็นการเปิดใช้งานส่วนวิธีการปิดใช้งานของกล่องตัวนี้นะครับก็กด 2 ครั้งเหมือนกันนะครับผมหรือว่า double click นะครับแล้วไฟก็จะไล่ลงนะครับผม1 2เนี่ย ก็จะเป็นการปิดใช้งานแล้ว เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงสเปคในการส่งสัญญาณของกล่องตัวนี้กันนะผมว่าเขาสามารถส่งสัญญาณอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับผมอย่างแรกเลยนะผมก็คือการส่งสัญญาณวิดีโอนั่นเองนะผมหรือว่าภาพเนี่ยก็ส่งสัญญาณได้ตั้งแต่ Full HD นั่นเองก็คือ 1080p นั่นเองนะครับผมก็ได้สูงสุดที่ 60 frame rate นะครับผมแล้วก็ 50 frame rate 30 frame rate แล้วก็ 24 frame rate นั่นเองนะครับผมแล้วก็ความละเอียดที่ 720p นะครับผมหรือว่า HD นะครับผมที่ 60 frame rate 50 frame rate 30 frame rate แล้วก็ 24 frame rate นะครับแล้วก็สามารถส่งความละเอียดแบบ SD ได้นั่นเองครับผม drop ลงมาได้นะฮะแล้วก็กล่องตัวนี้นะครับใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันนะครับผมของทาง INKEE นั่นเองนะครับผมก็สามารถเข้าไปโหลดได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับผมพิมพ์ INKEE แล้วคุณก็กดเข้าไปที่ลิงก์หน้าเว็บนะครับผมแล้วเขาก็จะมีคำว่าดาวน์โหลดให้แล้วคุณก็ไปดาวน์โหลดตามที่คุณจะต้องการใช้งานบนแพลตฟอร์มนั้นๆได้เลยนะครับผมก็การใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันนะครับผมถ้าเป็นทางฝั่งของระบบปฏิบัติการ iOS นะครับผมก็รองรับตั้งแต่เวอร์ชัน 8.0 ขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ระบบปฏิบัติการของ Android นะครับผมก็ตั้งแต่เวอร์ชัน 6.0 ขึ้นไปนั่นเองนะครับแล้วก็น้ำหนักโดยรวมของกล่องตัวนี้นะครับผมก็อยู่ที่ 125 กรัมเท่านั้นนั่นเองนะครับแล้วก็มีขนาดที่เนี่ยเล็กกว่ามือผมเองนะก็คือสามารถพกพาไปไหนก็ได้นะครับผมแล้วก็สะดวกด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวต่อไปนะผมก็จะเป็นการต่อกล่องหรือว่าใช้งานจริงๆนะครับผมโดยการที่เราจะนำกล่องตัวนี้ไปขึ้นกับไม้กันสั่นนั่นเองครับผมแล้วก็ใช้กล้องด้วยนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเพื่อจะเชื่อมต่อนะครับผมกล่องเข้ากับการใช้งานกับกล้องจริงๆนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะเราก็ใช้เป็นกล้อง Canon 6D นั่นเองนะครับผมตอนนี้เราก็ขึ้นกับไม้กันสั่นไว้ที่เป็นที่เรียบร้อยนะฮะซึ่งเวลาการใช้งานนะผมเราก็นำกล่องตัวนี้นะครับเป็นบล็อกเนี่ยต่อที่ hot shoe ของกล้องได้เลยนะครับผมแบบนี้นะฮะ นี่ก็หมุนเข้าไปเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็คุณก็ตั้ง balance อะไรแบบให้เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ผมก็ตั้ง balance ไปแล้วทีนี้สายนะผมที่คุณจะต้องมีเพิ่มนั่นก็คือเป็นสาย HDMI นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็มีเป็นสายของ Canon 6D ก็จะใช้เป็น HDMI นะครับผม to Mini HDMI นั่นเองนะครับผมอันนี้คุณก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะฮะแล้วก็อีกสายหนึ่งที่เขามีมาให้ก็คือเป็นสายควบคุมนั่นเองนะครับผมของกล้องตัวนี้เราก็ใช้เป็น mini USB นั่นเองนะครับผมนี่ซึ่งก็ใช้งานร่วมกับ 6D ได้นะครับผมเราก็มาต่อกันก่อนนะครับผมอย่างแรกนะผมเราก็จะต่อสาย HDMI ก่อนนะฮะ แบบนี้ แล้วก็เชื่อมต่อตรงที่เป็นพอร์ตของกล้องนั่นเองนะครับผมแบบนี้นั่นเองนะครับผม แล้วก็เชื่อมต่อสาย ที่เป็นตัวควบคุมนะฮะ ของกล้องเข้าไป แบบนี้นะครับเดี๋ยวบางคนอาจจะสงสัยนะครับผมเฮ้ยว่าทำไมเราจะต้องต่อสายที่ควบคุมกล้องด้วยฮะบอกก่อนเลยนะผมว่ากล่องตัวนี้สามารถควบคุมนะค่า ISO นะครับผมแล้วก็ค่า F เนี่ยแล้วก็ค่าชดเชยแสงเนี่ยได้เลยนะครับโดยผ่านแบบแพลตฟอร์มต่างๆที่เรามีนั่นเองนะครับผมทีนี้พอเราต่อเสร็จแล้วเราขึ้นเครนอะไรเสร็จแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้ครับเนี่ยครับคือพอเราต่อมาแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันไม่ได้มีสายแบบระยงระยางเยอะเหมือนเราต่อกับจอมอนิเตอร์ที่แบบเป็นจอจริงๆที่เราจะต้องแบบโอ้โหต่อสายลากสายมาอะไรอย่างนี้นะครับทีนี้เราก็มาเปิดไม้กันสั่นได้เลย อันนี้คือผมต่อเรียบร้อยนะซึ่งเนี่ยครับผมข้อดีของกล่อง BENBOX ตัวนี้นะครับผมอย่างเวลาเราจะแบบใช้งานร่วมกับจอมอนิเตอร์ที่เราเชื่อมต่อกันอยู่โดยผ่าน Wifi เราก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะควบคุมกล้องผ่านไม้กันสั่นเนี่ยได้อิสระมากนะครับผมเนี่ยไม่ว่าคุณจะหมุนอย่างนี้หรือว่าก้มเงยนะครับผมคุณก็สามารถทำได้อิสระนั่นเองนะครับผมโดยที่แบบโหไม่ต้องมาเกะกะสายอะไรนั่นเองนะครับผม ทีนี้นะครับผมเราก็จะมาเปิดการใช้งานกล่องแล้วก็เชื่อมต่อกับตัว iPad นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราเปิดการใช้งานกด double click นะครับผม2ครั้ง1 2ปึ๊บอันนี้เราก็เปิดใช้งานแล้วเรียบร้อยนะครับผมแค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะทีนี้เราก็นำ iPad ของเรามานั่นเองครับผมตอนนี้นะครับผมเราก็จะใช้งานนะครับผมกล่อง INKEE BENBOX ตัวนี้นะครับผมใช้งานร่วมกับระบบปฏิบัติการ iOS นะครับผมก็คือเป็น iPad นั่นเองนะฮะซึ่งตอนนี้เราจะใช้ iPad นะครับผมในการที่จะใช้งานร่วมกับกล่อง BENBOX ตัวนี้นะครับผมเราก็จะต้องไปโหลด INKEE มานะครับผมก็คือเป็นแอปของเขานั่นเองฮะวิธีดาวน์โหลดแอป INKEE นะผมก็ให้คุณเข้าไปใน Safari ก็ได้แล้วก็พิมพ์ข้างบนนะครับผมว่า INKEE นั่นเองนะเนี่ยครับเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูเลยINKEE ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะขึ้นว่า INKEE BENBOX คุณก็ติด INKEE ก็ได้แล้วก็ BENBOX ตามหลังนะ BENBOX แล้วคุณก็กดเข้าไปเนี่ยครับเขาก็จะมีหน้าที่เป็นลิงก์ของหน้าเว็บเขาเรากดเข้าไปนะครับผมแบบนี้และนี่ครับก็คือหน้าตาของเว็บของเขานั่นเองนะครับผมนี่ครับเขาจะบอกหมดเลยนะครับผมว่าใช้งานอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับผมทีนี้เรานะครับผมก็ไปกดคำว่าดาวน์โหลด พอเราดาวน์โหลดปุ๊บเนี่ยครับเขาก็จะมีว่าสามารถใช้กับอะไรได้บ้างนะเราก็ไปดาวน์โหลดอันนั้นมาผมดาวน์โหลดมาแล้ว iOS ผมก็กดคลิกเข้าไปเงี้ยครับเขาก็จะเด้งมาหน้าแอปพลิเคชันนะฮะแล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้นั่นเองนะครับผมอันนี้ผมดาวน์โหลดแล้วเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปที่หน้าแอปครับกดเข้าไปเลยปุ๊บแบบนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผม Wi-Fi คือตัวกล่องเนี่ยเขาจะปล่อย Wi-Fi มาให้เรานะครับผมเราก็กดเข้ามาที่ Wi-Fi นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมเชื่อม Wi-Fi ของตัวเองอยู่นะเราก็เปลี่ยนไปที่ Wi-Fi ของ BENBOX เนี่ยครับ บอกก่อนนะครับผมถ้าใครที่ใช้งานครั้งแรกนะครับผมเขาก็จะมีรหัสนั่นเองนะครับผมซึ่งรหัสเนี่ยก็จะประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 นั่นเองนะครับผมคุณสามารถไปใส่แล้วก็เชื่อมต่อได้เลยอันนี้เราเชื่อมต่อไว้แล้วเรียบร้อยนะครับผมทีนี้เราก็เข้ามาดูที่หน้าแอปนะครับอันนี้ก็คือหน้าแอปนั่นเองนะผมแล้วเราก็เปิดกล้องนั่นเองนะครับผมปุ๊บทีนี้คุณก็ต้องปรับกล้องนะครับผมให้มาอยู่ในโหมดวิดีโอหรือว่าถ่ายภาพนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะฮะเราก็เชื่อมต่อ iPad ของเรานะครับผมเข้ากับกล่อง BENBOX ตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและอย่างที่เห็นนะฮะเราก็จะได้นะครับผมสัญญาณภาพนะครับผมมาอยู่บนหน้าจอ iPad ของเราแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่ง iPad ของเราเนี่ยบอกได้เลยนะครับผมว่ากล่อง BENBOX ตัวนี้ทำให้ iPad ของเราเป็นจอมอนิเตอร์ได้แบบไวมากนะครับผมแล้วก็สะดวกด้วยนะเนี่ยไม่ต้องมีสายนะครับผมเนี่ยคุณควบคุมแบบอย่างเงี้ยคุณก็สบายมากเลยนะเนี่ย โอ้หมุนได้รอบทิศอะหมุนไป เนี่ย เพราะจริงๆนะ ใช้งานแบบสะดวกมากนั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเป็นจอมอนิเตอร์นะ คุณก็ต้องมีสายที่โยงเข้าจอมอนิเตอร์อีกทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะใช้งานได้แบบถือว่าไม่ได้เต็ม 100% นะสำหรับไม้กันสั่นแล้วก็กล้องอย่างนี้นะครับทีนี้เราก็มาดูนะครับผมว่าตัวจอมอนิเตอร์ตัวนี้หรือว่า ตัวฟีเจอร์ต่างๆนะครับผมของกล่อง BENBOX เนี่ยมีอะไรมาให้บ้างนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูทางขวามือนั่นเองนะครับขวามือของเรานะครับผมก็จะเริ่มจาก เชื่อมต่อ HDMI และอันนี้เขาก็จะบอกไว้นะครับผมนี่แสดงขึ้นมาแล้วก็แสดงสัญญาณ Wifi นั่นเองนะครับผมนี่แบบนี้ครับแล้วก็แบตเตอรี่ของกล่องนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตรงแดงๆตรงนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่ของกล้องนะครับก็คือคุณสามารถที่จะดูได้แต่ว่ากล่องตอนนี้เขายังไม่มีเฟิร์มแวร์มาให้เดี๋ยวอนาคตเขาอาจจะอัพเพิ่มมาให้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ไล่ลงมานะครับในกล้อง Canon นะครับผมคุณสามารถที่จะเนี่ยครับปรับ speed shutter นั่นเองนะผมเดี๋ยวเราให้ดูนะนี่ครับ speed shutter ได้เลยนะครับผมอย่างที่2นะครับก็คือค่า F เราก็มาแตะที่ค่า F คุณก็สามารถปรับค่า F ได้เลยนะเนี่ยสะดวกไหมสะดวกมากๆเลยนะครับแล้วก็ ISO เนี่ยครับ ISO ปุ๊บแตะปุ๊บคุณปรับได้เลยเฮ้ยมันเจ๋งมากนะผมบอกเลยเนี่ยแล้วก็ปรับ speed shutter ค่ารูรับแสง ISO ไม่พอนะครับผมยังสามารถที่จะดูสีหรือว่าโปรไฟล์สีตัวอย่างได้เลยนะครับผมโดยการที่เรามาเลือกตรงคำว่า LUT ตรงนี้ฮะกดคำว่า LUT 1ทีครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เลือกเป็นอันที่2แล้วกันเนี่ยตอนแรกยังไม่โชว์ใช่ไหมทีนี้คุณเห็นสัญลักษณ์ฝั่งขวาผมเนาะเนี่ยคุณสามารถสไลด์เป็นการสไลด์นะครับผมโปรไฟล์สีก็คือเหมือนเราดูตัวอย่างโปรไฟล์สีก่อนได้นั่นเองครับเวลาเราถ่ายจริงๆอ่ะเราก็สไลด์โปรไฟล์สีนี้ออกไปนะฮะแล้วก็ถ่ายปกติเลยแล้วก็คุณก็มาดูโปรไฟล์สีที่หลังได้นั่นเองนะครับผมซึ่งก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมในตัวของ LUT หรือว่าโปรไฟล์สีนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็จะมีตารางนั่นเองนะครับผมต่อจาก LUT หรือว่าโปรไฟล์เนี่ยก็จะเป็นตารางนั่นเองนะครับผมตารางเขาจะมีแบบแบ่งมาให้นะครับผมแบบนี้แบบที่ 1 แล้วก็แบบนี้แบบที่ 2 นั่นเองนะครับผมแล้วก็กดอีกครั้งก็คือไม่ใช้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อมาที่เป็นแถบๆแบบนี้นะครับก็คือเป็น zebra นั่นเองครับผมหรือว่าตัววัดแสงเกินหรือว่าพวกไฮไลท์ที่เกินออกมานั่นเองนะครับผมคุณกดหนึ่งครั้งเขาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วเวลาคุณเนี่ยสามารถที่จะปรับ ให้ zebra เยอะขึ้นได้นั่นเองนะครับผมนี่ฮะเลื่อนตรงนี้ได้เลยแล้วเวลาคุณไม่ใช้คุณก็กดเอาออกครับแล้วก็อย่างนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะเขาสามารถส่งสัญญาณวิดีโอก็คือเป็นความละเอียด Full HD แล้วก็ HD ธรรมดาได้ตอนนี้ครับก็คือเราอยู่ที่ความละเอียดที่ HD ธรรมดาฮะเราก็กดเข้าไปก็มาปรับเป็น Full HD ได้นั่นเองนะครับผมวิดีโอที่เป็น HD นะก็สามารถทำให้เรามองภาพได้ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะครับผมจากหลังกล้องนะเพราะว่าบางครั้งเวลาเรามองจากจอหลังกล้องเนี่ยมันอาจจะเล็กเกินไปทำให้เราต้องเพ่งเล็งมากเกินไปนะหรือว่าบางมุมเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะมองได้เราก็ใช้กล่องตัวนี้ทำให้พวกสมาร์ทโฟนอะไรเงี้ยเป็นจอ Monitor ได้ก็สามารถทำให้เราทำงานได้สะดวกขึ้นนั่นเองนะผมแล้วก็ ทีนี้เราก็มาดูฝั่งทางด้านซ้ายกันบ้างนะครับผมทางด้านซ้ายนะก็จะมีนะตัวควบคุมนะครับผมก็คือถ่ายภาพแล้วก็กดบันทึกวิดีโอนั่นเองนะครับผมแล้วก็มาดูนะครับผมตรงแถบ3แถบนะครับผมนี่ฮะเขาก็จะมีนะครับผม Wifi Firmware LUT แล้วก็ About นั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็สามารถสแกนหา Wifi ของกล่อง BENBOX ตัวนี้ได้นะครับแล้วกดตรงนี้คุณก็สามารถเลือกนะครับผมก็คือ Channel แล้วก็โซนนะครับผมที่คุณใช้ได้นั่นเองนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ Channel 1 แล้วก็โซนไทยนั่นเองนะครับผมแล้วก็มาที่ Firmware ครับ Firmware ตัวนี้ตอนนี้นะครับผม Firmware ล่าสุดของเขาก็ออกมาแล้วคุณก็สามารถอัปเดตได้เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งก็กดดาวน์โหลดมาแล้วกดอัปเดตตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มาดูที่ตัว LUT นั่นเองนะครับผมมาตัว LUT หรือว่าโปรไฟล์สีเนี่ยเขาก็จะมีให้คุณดาวน์โหลดเยอะมากๆเลยนะครับผมคุณสามารถดาวน์โหลดลงในตัวแอปพลิเคชันได้เลยนะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นของทาง S-Log นะครับผมXT3 อย่างเงี้ยครับของ Fuji ก็มีนะครับผม Pana ก็มี Sony ก็มีไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับแล้วก็มาถึงส่วนของ about ก็คือบอกว่าเราใช้ BENBOX ตัวนี้เวอร์ชันที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับคุณก็สามารถที่จะดูได้แล้วก็อัปเดตเวอร์ชันของคุณให้เป็นใหม่ล่าสุดได้เลยนะครับผมนี่ก็คือนะครับผมการใช้งานจริงๆนะครับผมของกล่อง BENBOX ตัวนี้นั่นเองนะครับผมทีนี้เราก็จะมาพูดถึงว่ากล่องตัวนี้นะครับเหมาะกับใครนั่นเองนะครับผมINKEE BENBOX ตัวนี้นะครับผมก็จะเหมาะกับกลุ่มคนที่ถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายภาพนะครับผมที่ต้องการจอมอนิเตอร์เล็กๆที่พกพาไปไหนก็ได้นะครับผมแล้วสามารถแสดงผลวิดีโอเนี่ยหรือว่าจอมอนิเตอร์เนี่ยบนแพลตฟอร์มต่างๆของคุณที่มีได้นั่นเองครับผมสมมติว่าคุณจะซื้อจอมอนิเตอร์ตัวหนึ่งใช่ไหมฮะที่มีขนาดเท่า iPad ของผมเนี่ยก็อาจจะมีราคาที่สูงเกินไปนั่นเองนะครับผมคุณก็มาซื้อกล่อง BENBOX ตัวนี้กล่องเดียวแล้วคุณก็สามารถแบบเอาภาพขึ้นทีวีหรือว่าอะไรก็ได้ที่แบบใหญ่ๆให้เราสามารถเห็นแล้วก็ใช้งานวิดีโอตัวนั้นได้สะดวกมากขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่ใช้งานกับไม้กันสั่นหรือว่างานเกี่ยวกับอีเวนต์ต่างๆที่ต้องถือไม้กันสั่นเดินไปเงี้ยครับกล่องตัวนี้ก็จะเหมาะเพราะว่าเขาก็จะไม่ต้องใช้สายอะไรระยงระยางนั่นเองนะฮะคุณมีแค่สมาร์ทโฟนคุณก็สามารถนำมาติดตั้งข้างๆกับไม้กันสั่นได้นั่นเองนะครับผมโดยที่คุณก็ยังควบคุมตัวกล้องเนี่ยกับไม้เนี่ยได้เต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับผมอย่างที่บอกนะกล่องตัวนี้ก็สามารถใช้งานนะครับผมในการชาร์จ1ครั้งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ3ชั่วโมงนั่นเองนะครับผมอันนี้เขาก็เคลมไว้ที่3ชั่วโมงนะครับผมกับการชาร์จ1ครั้งนะฮะแล้วก็อาจจะมีคำถามบางคำถามที่ทุกคนจะต้องถามแน่ๆครับว่าเวลาเราถ่ายออกมาแล้วหรือว่าการส่งสัญญาณภาพเข้าตัว iPad อย่างเงี้ยหรือว่ากับอุปกรณ์ต่างๆของเราเนี่ย delay ขนาดไหนตัวนี้นะครับผม delay แค่เสี้ยววินาทีครับอันนี้คุณก็จะไม่รู้สึกเลยแหละเดี๋ยวให้ตากล้องขยับซ้ายขยับขวาให้ดูนะครับผม เนี่ยครับ คือ มันแทบจะแบบ real time เลยนะแค่เสี้ยววินาทีนั่นเองนะครับผมโอเคนะก็ถือว่าเป็นกล่องอีกกล่องหนึ่งครับที่น่าสนใจมากๆนะครับผมแล้วก็พกพาไปไหนสะดวกด้วยนั่นเองใช้งานง่ายด้วยครับไม่ยุ่งยากนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการให้คะแนนของกล่อง BENBOX ตัวนี้กันบ้างนั่นเองครับผม อย่างแรกนะที่เราจะมาพูดถึงกันนั่นก็คือ วัสดุและการออกแบบนะครับผมก็ให้เต็ม 10 นั่นเองนะครับผมเพราะว่าด้วยวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมอลลอยแล้วก็ออกแบบมาหน้าตาเรียบง่ายนั่นเองครับผมแล้วก็น้ำหนักเบาอันนี้ผมก็ให้เต็ม 10 นั่นเองนะครับอย่างที่2นะครับผมก็คือฟังก์ชันและการทำงานนั่นเองนะครับผมซึ่งฟังก์ชันและการทำงานเนี่ยผมถือว่าให้มาครบมากๆนั่นเองนะครับผมก็สามารถที่จะส่งสัญญาณภาพแบบ Full HD หรือว่า HD ธรรมดาก็ได้ แล้วก็มีเมนูต่างๆ ให้เราได้ใช้งาน ถือว่าครบเลยนะผม เหมือนเรายกจอมอนิเตอร์เนี่ยมาไว้จริงๆเลยนะครับผมใน iPad อย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้ 10 ไปเลยนั่นเองนะผมชอบนะ อันนี้ส่วนตัวของผมนะ ผมชอบรู้สึกว่าครบดีนั่นเองนะครับผม อย่างที่ 3 นะครับผมก็คือความสะดวกในการใช้งานนะครับผมชอบผมให้ 10 บอกเลยว่าผมให้ 10 เพราะว่าด้วยกล่องเขาเล็กด้วยนะครับผมแล้วก็พกพาไปไหนสะดวกด้วยนะแล้วก็การใช้งานที่ไม่ได้ซับซ้อนแล้วก็ยุ่งยากจนเกินไปนะก็ต่อปุ๊บเชื่อมต่อแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับผมโหลดแอปมาคุณก็สามารถใช้งานได้ก็เลยแบบให้ 10 ไปเลยนะครับผมโอเคนะครับผมอย่างที่4นะครับผมก็คือความคุ้มค่านั่นเองนะครับผมความคุ้มค่าเนี่ยผมให้เลย 10 นั่นเองนะครับผมแหม10 เลยนะเพราะว่ารู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆนะผมกับการใช้งานกล่องตัวนี้ที่สามารถทำให้เราอะใช้งานร่วมกับไม้กันสั่นเนี่ยได้แบบเต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับผมแล้วก็พกพาสะดวกใช้งานบนทุกแพลตฟอร์มได้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็สามารถควบคุมได้ผ่านหน้าจอสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์เยี่ยมมากเลยนะครับผมกับกล่องตัวนี้ BENBOX นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมใครนะผมที่สนใจนะฮะกล่อง INKEE BENBOX ตัวนี้นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นกล่องที่คุ้มค่ามากๆนะครับผมแล้วก็การใช้งานที่ครบทุกฟังก์ชันนั่นเองนะครับผมก็สามารถติดต่อแล้วครับผมตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก๊อตนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะครับผมซึ่งครั้งหน้าเนี่ยผมจะมารีวิวเป็นสินค้าตัวไหนนะผมฝากติดตามด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ